สำหรับการโหวตตำแหน่งพิเศษทั่วไป
โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับ
เริ่มที่ห้องผู้สวยอิสระ
วันนี้นะครับผมก็จะมา
สบาย
นะสอน ไม่ใช่สอนสอนนั่นแหละถูกแล้วนะครับผม การ
ค่ะขอบอกว่าทุกคนคิดภาพ
ไอเนี่ยอะไรนะ เข้า อะไรวะ ลืมละไอดีนะครับใน YouTube นะครับใน เนี่ย นะครับผมเข้าดีใน iPad นะครับของผมเป็น iPad รุ่นแรกเลยนะครับผมนี่ นะกากก็จะเป็น YouTube อันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ YouTube อันนี้นะครับผมบางคนอาจจะไม่มีนะครับผม โอเคมันก็จะมีกับให้กับเครื่องเราเลยนะครับ โอ้ยแสงแสบตาจุงเบย โอเค
จอดที่ยากนิดนึงค่ะเพราะว่า
รอ
ใจกันมาที่
เราก็เข้าที่ YouTube นะครับผมแล้วก็ตอนแรกมันจะอยู่แบบ หน้าอย่างเงี้ยคัดสันอะไรเงี้ย ให้เราเข้าไปที่ การสมัครสมาชิกอันนี้นะ
ทั้ง 20 คนมีบุคลิกโดดเด่น
สักครู่หนึ่ง อันนี้นะครับผมเข้าไปเลย ก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับผมก็ตอนแรกมันจะไม่เข้าหรอกเดี๋ยวผมอันนี้เอาให้ดู นะครับแล้วก็เข้าไปที่ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับผมแล้วก็ ใส่ ID ของคุณไปนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้ว รอนี่มันก็จะขึ้นให้อย่างนี้นะครับผมโอเคถ้าเราสมัครอะไรมันก็อยู่ด้านข้างของเรานี่ ครับผมก็จะอยู่ทางด้านข้างเลย นะครับแล้วก็จะมีให้เลือกดู YouTube ดูอะไรต่างๆนะครับเลือกดูได้เลย นะครับ โอเค บางคนอาจจะเข้าไม่ได้นะผมก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปหากันเอานะครับผมวิธีทำให้มันเข้าได้นะครับ นี่แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายเย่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 